จะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาทีหลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
สนุกกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์และเกดอยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะวันนี้จะพามาสัมผัสกับอากาศหนาวๆเพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่อากาศหนาวไม่แพ้ภาคเหนือเลยค่ะแต่ว่าเกดไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ตกใจนี่กำลังถ่ายงานอยู่
ผมจะมาบอกว่าพี่พึ่งกับพี่น้อยไม่ว่างครับพี่ วันนี้พี่ต้องลุยเดี่ยวแล้วล่ะครับ
โอ๊ยไม่เป็นไรชินซะแล้ว หอมด้วยทำไมเนี่ยเหนื่อยขนาดนั้นนับไปด้วย
พร้อมไหมพี่5 4 3 2
พร้อม ว้าแย่จังเลยค่ะวันนี้เกดก็ต้องฉายเดี่ยวอีกเหมือนเคยค่ะแต่ยังไงนะคะเกดก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปสัมผัสกับอากาศหนาวๆแล้วก็จะได้ชมสายหมอกแน่นอนเลยค่ะแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นยังไม่บอกค่ะต้องรอชมนะคะ ขอบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนด้วยนะคะ แซน
ครับพี่
รออะไรเนี่ย
ก็รอเจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับเขาบอกจะมารับที่นี่ไม่ใช่เหรอครับพี่
โอ้โหเชยเชยขอบอกว่าตอนนี้นะเขามีสองทางแล้วทางเก่าเนี่ยก็คือต้องใช้รถโฟร์วีลทางใหม่เนี่ยนะลาดยางรถตู้ขึ้นถึง เฉยมากจะไปไม่ไปเนี่ย
ไป BTS ได้ไหมอะ
มุกไหนยะลาด
อยากไป BTS อะ
ทำไมล่ะมางั้นไปที่เอ็กนี่ ขาตั้งกล้องโอ้
ไหนพี่
ย นี่ถือตามมาด้วยไป ถึงแล้วนะคะที่นี่ก็คือนี่เลยอุทยานแห่งชาติพุเตยค่ะการเดินทางเข้ามานะคะเกดขอบอกว่าสะดวกสบายมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ลาดยางมาตลอดเส้นทางเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เราต้องไปหาเจ้าหน้าที่ก่อนค่ะว่าที่นี่มีที่เที่ยวที่ไหนน่าสนใจกันบ้างค่ะไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เป๋งนี่ก็คือเจ้าหน้าที่นะคะที่จะพาเกดไปเที่ยวค่ะพี่เป๋งคะเกดอยากจะรู้ว่าที่นี่มีที่เที่ยวที่น่าสนใจที่ไหนบ้างคะ
สวัสดีครับ ครับผมนี่ก็ไม่รู้ว่าเคยได้ยินข่าวเครื่องบินตกที่อุทยานเจ้าพุเตยไหมครับ
ไม่เคยค่ะแต่ได้ยินว่าเครื่องบินตกเนี่ยบ่อยค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะเป็นที่ที่แนะนำเป็นที่แรกแล้วกันครับเดี๋ยวพาไปดูที่ศาลเลาร์ดาร์แอร์ครับผม
จริงเหรอคะแล้วการเดินทางเนี้ยไกลไหมอะคะ
ก็ห่างจากที่นี่ประมาณสัก6 กิโลครับผม
ต้องเดินไปเหรอคะ
อ๋อมีเดี๋ยวไปรถกระบะครับผม
อ๋อนึกว่าต้องเดินไปอย่างนี้น่าสนใจไปเลยค่ะพี่เป๋งค่ะ
ครับผม
ศาลเลาด้าแอร์นี้นะคะ เป็นอนุสรณ์ที่รำลึกถึงผู้เสียชีวิต จากเหตุการณ์เครื่องบินสายการบินเลาด้าแอร์ซึ่งบินออกจากท่าอากาศยานดอนเมือง และกำลังมุ่งหน้าสู่ท่าอากาศยานนานาชาติเวียนนา ประเทศออสเตรีย ในวันที่ 26 พฤษภาคม 2534 โดยระหว่างที่บินเหนือผืนป่าและภูเขาบริเวณรอยต่อ ระหว่างจังหวัดอุทัยธานีและจังหวัดสุพรรณบุรี เครื่องบินก็ได้เกิดเหตุขัดข้องและระเบิดกลางอากาศ จนทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือจำนวน 223 คนเสียชีวิต นับว่าเป็นโศกนาฏกรรมการเดินทางทางอากาศที่รุนแรงที่สุดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยจวบจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ตอนที่เครื่องบินตกใหม่ๆเนี่ยค่ะเศษชิ้นส่วนอวัยวะอะไรเนี่ยเห็นว่าจะต้องค้างอยู่บนต้นไผ่ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนเกิดเหตุก็คือว่าจะระเบิดก่อนพอระเบิดปุ๊บทุกอย่างก็จะกระจายออกแล้วก็ปกคลุมบริเวณผืนป่าบริเวณนี้ครับผม
อ่าฮะ ค่ะ
ทุกอย่างก็จะค้างอยู่บนยอดไม้ทั้งหมด
พี่เป่งคะนี่ก็เย็นแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเกดต้องขอว่าจะพักอาศัยอยู่ที่นี่สักคืนสองคืนได้ไหมคะ
ครับผมก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปพักแรมกลางเต็นท์ที่หมู่บ้านตะเพินขี้ครับผม
ขอแบบว่าเอาสุดๆเลยอะ
ครับที่ตะเพินขี้ก็ถือว่า หนาวสุดๆแห่งหนึ่งของภาคกลางเลยก็ว่าได้ครับ
จริงเหรอคะ
ครับผม
ขอเตรียมของก่อนเลยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะไป จากอุทยานแห่งชาติพุเตย พี่เป่งก็พาเกดมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านตะเพินขี้ค่ะ เพราะคืนนี้นะคะ เราก็จะพักกันที่ลานกลางเต็นท์หน่วยพิทักษ์อุทยานที่ 3 ตะเพินขี้ ดูแล้วนะคะ วันนี้ฟ้าโปร่งท่าทางจะหนาวไม่ใช่เล่นเลยล่ะค่ะ โอ้โห พี่อากาศเย็นจังเลยนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยส่วนมากอากาศอุณหภูมิเนี้ยจะเท่าไหร่อะคะ
ก็ถ้าอยู่ในช่วงเวลานี้จะอยู่ที่ประมาณ15องศาครับ
เราถ้าพรุ่งนี้เช้าว่าอยากจะไปดูทะเลหมอกไปดูได้ที่จุดไหนเอ่ย
ครับก็ที่ทางที่ขึ้นมาเมื่อทางที่เป็นทางลูกรังครับก็จะมีจุดชมวิวอยู่2จุดนะครับซึ่งจะมองเห็น
ค่ะ
ทะเลหมอกด้านทางฝั่งจังหวัดกาญจนบุรี
เที่ยวทำไม Thailand World
โอ้ยบรรยากาศยามเช้านะคะ ถือว่าหนาวเลยทีเดียวค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ถึงเวลาที่เราต้องไปชมทะเลหมอกแล้ว ที่เจ้าหน้าที่เขารออยู่ข้างล่างค่ะไปเลยค่ะ เฮ้ย สวัสดีค่ะพี่แสงสวัสดียามเช้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตรงไหนกันคะที่จะไปชมทะเลหมอกอะค่ะ
จะมีจุดชมวิวอยู่บริเวณ ด้านทางขึ้นมาครับจะมีจุดชมวิวอยู่
อีกไกลไหมอะคะ
ก็อีกประมาณ 2-3 กิโลครับ
จุดนี้คือที่บอกว่าเป็นจังหวัดกาญป่ะคะ
ถูกต้องครับ
ฝั่งทางที่เราเห็นเขานี้
ก็คือว่าที่เป็นถนนขึ้นมาเนี่ย เราจะวิ่งบนถนนบนสันเขาครับ
ค่ะ
สันเขานี้จะแบ่งระหว่าง2จังหวัดนะครับก็คือว่าฝั่งขวา
กาญจนบุรี
เป็นสุพรรณฝั่งซ้ายคือทางทะเลหมอกเนี่ยจะเป็นกาญจนบุรี
อ๋อ
เป็นอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะ
Be your man. I've been here before, watching you play the fool.
โอ้ เห็นเป็นสายหมอกใช่ไหมคะไม่ได้เห็นเป็นทะเลหมอกอาจจะเป็นแบบว่าเล็กๆน้อยๆ
ใช่ครับ ครับผม
แต่ถือได้ว่าอากาศเนี่ยหนาว
ใช่ครับ
เป็น the best ค่ะแค่อยู่แค่ภาคกลางก็พอแล้วไม่ต้องไปเที่ยวถึงภาคเหนือเนาะ
ถูกต้องครับ
ค่ะว้าวแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อล่ะคะ
ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็จะเที่ยวถ้ำแล้วก็น้ำตกครับผม
โอเคค่ะตอนนี้หิว
ครับ
อยากบอกว่าทานเบรคฟาสต์ค่ะแบบขนมปังทาเนยไส้กรอกแฮมอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ก็มีครับ
ต้องหาเองหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวไปหาเอาที่หน่วยครับ
<laughs> โอเคค่ะไปเลยค่ะ
ครับผม
ที่หมู่บ้านตะเพินขี้นี้นะคะเป็นหมู่บ้านเดียวที่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติพุเตยโดยชุมชนที่นี่เป็นชาวกะเหรี่ยงโปหรือกะเหรี่ยงโผค่ะ ส่วนการเดินทางขึ้นมาเที่ยวชมนั้นถ้าเป็นฤดูแล้งก็สามารถนำรถกระบะขึ้นมาได้แต่ถ้าเป็นฤดูฝนเห็นทีต้องใช้รถขับเคลื่อน4 ล้ออย่างเดียวเลยค่ะ ค่ะ
ครับก็บริเวณนี้จะเป็นลานจอดรถก่อนที่จะลงไปที่น้ำตกตะเพินขี้ใหญ่ครับ
ค่ะแล้วเห็นเป็นป่าอย่างเงี้ยค่ะระยะทางที่เราจะเดินเข้าไปเนี่ยไกลแค่ไหนอะคะ
ครับประมาณ2 กิโลครับ
2 กิโลแกนั่งรอนี่เลยค่ะ
ล้อเล่นครับ500 เมตรครับผม
โอ้ถึงแล้วค่ะน้ำตกตะเพินขี้ใหญ่
ครับ
โอ้ยเดินแค่นี้เองเหรอคะพี่
ครับ
จิ๊บมากๆทริปที่แล้วนะรู้ไหมคะว่าจิ๊บจนเนี่ยน่องโป่งเลยอ่ะเนี่ยเหลือน่ะ <laughs> งั้นขอไปเล่นน้ำก่อนนะคะ
เชิญเลยครับ
ไปเลย
น้ำตกตะเพินขี้นี้นะคะ ขนาดแตกต่างจากชื่อตัวเลยค่ะ เพราะว่าเป็นน้ำตกขนาดเล็กที่ซุกซ่อนอยู่ท่ามกลางผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ โดยตัวน้ำตกนะคะ เป็นหินปูน ซึ่งไม่มีความลื่น นักท่องเที่ยวจึงสามารถปีนป่าย เล่นน้ำเหนือน้ำตกได้ง่าย และมีความปลอดภัยสูงค่ะ แต่สำหรับเกดในวันนี้เหรอคะ ขอบอกตามตรงเลยค่ะว่าหนาว เอาเป็นว่าขอเอามือแตะๆน้ำพอได้ชื่นใจก็พอแล้วค่ะ
โอ้ยเป็นน้ำเย็นมากๆเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อเช้าพี่เป๋งบอกว่าจะพาไปเที่ยวถ้ำด้วย
ครับผมที่ตะเพินขี้เนี่ยจะมีถ้ำอยู่4ถ้ำนะครับผมก็จะมีถ้ำ ตะเพินเพชรตะเพินทองแล้วก็ตะเพินเงินครับแล้วก็ถ้ำบาดาล4 ถ้ำครับ
ถ้ำโอ้โหถ้าเกดจะเลือกไปเนี่ยเกดต้องขอแบบว่าไปทำอะไรนะตะเพินเพชรใช่ไหมคะ
ถ้ำบาดาลไหมครับ
โนค่ะผู้หญิงสวยๆอย่างเกดเนี่ยต้องคู่กับอัญมณีแบบว่าดีๆเพชร ผู้ทองเกดยังไม่เลือกเลย
ครับครับผม
เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเมา